สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับการรายงานสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานประจำสัปดาห์กับรายการกสรนิวส์ค่ะ คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วค่ะ เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีพุทธศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในโอกาสนี้ค่ะ ทางทีมงานกสรนิวส์ขอใช้พื้นที่นี้เป็นสื่อกลาง ในการส่งความสุข และความปรารถนาดีไปยังคุณผู้ชมทุกท่าน ที่ให้ความสำคัญและติดตามรายการในช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเสมอมา ซึ่งต้องขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ ค่ะ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ค่ะ ทีมงานกสรนิวส์ขออำนวยอวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เดินทางใกล้ไกลขอให้ปลอดภัย และห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า กันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานประจำสัปดาห์นี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่สถานการณ์การเลิกจ้างค่ะ ข้อมูลจากกรณีที่ลูกจ้างมาใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องกับพนักงานตรวจแรงงาน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่ามีสถานประกอบกิจการที่มีการเลิกจ้างทั่วประเทศจำนวน เจ็ดสิบสอง แห่ง ส่งผลให้มีลูกจ้างถูกเลิกจ้างจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า คน โดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร เชียงใหม่ และกรุงเทพมหานครค่ะประเภทกิจการที่มีการเลิกจ้างสูงสุด สาม อันดับแรก คือกิจการการผลิต กิจการค้าส่ง ค้าปลีก กิจการซ่อมแซมยานยนต์ และกิจการขนส่งหรือสถานที่เก็บสินค้าค่ะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้สถานประกอบกิจการมีการเลิกจ้าง มาจากการที่ลูกจ้างละทิ้งหน้าที่ ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานหรือคำสั่งของนายจ้าง โรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า และการขาดทุนสะสมหรือประสบปัญหาทางเศรษฐกิจค่ะ ค่ะ ในกรณีของการเลิกจ้างค่ะ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ดำเนินการติดตามสิทธิประโยชน์แก่ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างมาได้เป็นเงินทั้งสิ้น เก้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ถัดไปเป็นสถานการณ์การหยุดกิจการชั่วคราวตามมาตรา เจ็ดสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ จากการเก็บข้อมูลจำนวนสถานประกอบกิจการที่มีการแจ้งการหยุดกิจการชั่วคราวกับพนักงานตรวจแรงงาน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่ามีสถานประกอบกิจการที่หยุดกิจการชั่วคราวทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบหก แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ หนึ่งหมื่นหกพันห้าสิบสาม วัน ส่งผลกระทบต่อลูกจ้างจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันหกสิบหก คนค่ะโดยแบ่งออกเป็น สอง กรณีค่ะ กรณีที่ หนึ่ง กรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการบางส่วน มีจำนวน สองร้อยแปดสิบเจ็ด แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบแปด วัน ส่งผลกระทบกับลูกจ้างจำนวน หกหมื่นเจ็ด พันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนค่ะ กรณีที่สองค่ะ กรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการทั้งหมด มีจำนวน สองร้อยสาม แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ ห้าพันห้าร้อยสิบสาม วัน ส่งผลกระทบกับลูกจ้างจำนวน สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด คนค่ะ โดยสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการหยุดกิจการชั่วคราวแบ่งออกได้เป็น สอง กรณีค่ะ กรณีที่หนึ่ง กรณีจำเป็น ส่วนใหญ่เนื่องมาจากลูกค้ายกเลิกคำสั่งซื้อ และการขาดทุนสะสมจำนวนมากค่ะ กรณีที่สองค่ะ กรณีเหตุสุดวิสัย ส่วนใหญ่เนื่องมาจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ประเภทกิจการที่มีการหยุดกิจการชั่วคราวสูงสุด สาม อันดับแรกค่ะ คือกิจการการผลิต กิจการให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ และกิจการค้าส่งค้าปลีกค่ะ โดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดระยอง สมุทรปราการ และชลบุรีค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะ ในส่วนของสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ค่ะ จากการเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่ามีการยื่นข้อเรียกร้องในสถานประกอบกิจการจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องจำนวน สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบแปด คน เกิดเป็นข้อพิพาทแรงงานจำนวน สี่สิบ แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทแรงงานจำนวน สองหมื่นเจ็ดสิบห้า คน เกิดเป็นข้อขัดแย้งจำนวน ยี่สิบแปด แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อขัดแย้งจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน และมีการจดทะเบียนข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แห่ง ทำให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงินทั้งสิ้น แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ ทางช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามสถานการณ์สำคัญด้านแรงงาน และรายการที่น่าสนใจในช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกันด้วยค่ะ กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชมสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีปีใหม่ค่ะ